กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับสำหรับมื้อนี้นะครับช่องอำพล channel นะครับ สิบผ้ามาขอโชคนะครับอยู่วัดบ้านเมืองคงนะครับตำบลคูขาด อำเภอคงจังหวัดนครราชสีมานะครับท่านผู้ชมนะครับมื้อนี้ช่องอำพล channel นะครับสิพาท่านผู้ชมนะ มาขอโชคลาภนะครับกับ ต้นตะเคียนห้าร้อยปีนะครับตะเคียนยักษ์นะครับอยู่ วัดบ้านเมืองคงนะครับตำบลคูขาด อำเภอคงจังหวัดนครราชสีมา นะครับเดี๋ยวลองมาขอโชคลาภนะครับท่านผู้ชมนะครับเป็นโค้งสุดท้ายนะครับงวดของวันที่ สิบหกมิถุนายนปีสองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับท่านผู้ชมทางวัดนี่เพิ่นก็ได้ จัด ต้นตะเคียน ว่างไว้ให้ผู้ที่ เดินทางไปมานะครับสามารถมากราบไหว้หรือลูบแป้งนะครับเมื่อนี้ช่องพ้น channel นะครับสิขอจุดเลขธูปนะครับแล้วก็ ลูบแป้งนะครับขอลูบแป้งตามต้นตะเคียนนะครับ แล้วก็จะจุดธูปไหว้เพิ่นจักเจ็ดดอกนะครับท่านผู้ชม นะครับมื้อนี้มาถึงแล้วก็ต้องขอโชคไปฝากท่านผู้ชมนะครับ นะครับว่าแน่นะครับท่านผู้ชม มาครั้งแรกโดนๆนะครับมันอาจจะให้โชคเข้านะครับ นะครับท่านผู้ชมนะครับกับ ตะเคียนทองอายุห้าร้อยปีนะครับอู้ท่านผู้ชม ต้นใหญ่แห้งนะครับผมก็บ่เคยเห็นต้นตะเคียนที่ รากใหญ่ขนาดนี้มาก่อนนะครับท่านผู้ชม นะครับเดี๋ยวผมสิย่างไปที่ต้นรากของต้นตะเคียนให้เบิ่งนะครับว่า ต้นใหญ่ขนาดใดนะครับท่านผู้ชมนะครับกับตะเคียนยักษ์นะครับวัดบ้านเมืองคง ตำบลคูขาดอำเภอคงจังหวัดนครราชสีมานะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมสิย่างไปที่ต้นตะเคียนให้เบิ่งนะครับว่า เฉพาะรากตะเคียนนี่ใหญ่ขนาดใดนะครับ นะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมสิย่างไปต้นตะเคียนให้เบิ่งนะครับว่า ต้นตะเคียนยักษ์อายุห้าร้อยปีนี่ จะเฉพาะรากนี่ ใหญ่ขนาดใดนะครับเดี๋ยวผมจะย่างไปที่ต้นตะเคียนนะครับ นะครับท่านผู้ชม เฉพาะ รากของต้นตะเคียนนี่ใหญ่มากนะครับใหญ่มากอายุห้าร้อยปีนะครับท่านผู้ชมต้นใหญ่มากนะครับนี่ วันนี้ช่องพ้น channel กับสิกราบไหว้นะครับแม่ตะเคียนนะครับที่ปกปักรักษาต้นตะเคียนซึ่งมีด้วยกันนะครับท่านผู้ชม อ่าน่าจะเป็นต้นเดียวกันบ่ครับ ต้นใหญ่มาก หลายคนโอบนะครับท่านผู้ชมหลายคนโอบนะเขาจะโอบได้เพราะว่าต้นใหญ่มาก นะครับ ผมก็บ่เคยพ้อนะครับท่านผู้ชม ต้นตะเคียนอิหยังค่อยจะต้นใหญ่แท้ นะครับ อ่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวมื้อนี้ช่องอำพล channel นี่สิ จุดธูปกราบไหว้เพิ่นนะครับแล้วก็ สิจุดเลขธูปขอโชคลาภแล้วก็ สิลูบแป้งจักหม่องหนึงนะครับเพราะว่าเฮามาถึงแล้วอย่างหน่อย ก็ขอเพิ่นเลยเพิ่นอาจจะให้โชคเฮางวดนี้นะครับเป็นโค้งสุดท้ายนะครับสิบหกมิถุนายนปีสองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับท่านผู้ชมไปเดี๋ยวมาจุดธูปจุดเทียนกราบไหว้กันเลยครับท่านผู้ชม นะครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับมื้อนี้ช่องอำพล channel กา สิขออนุญาตนะครับ จุดเทียนจุดธูปนะครับ ไหว้อยู่หม่องนี้เลยนะครับอยู่ ตรงตรงรากของต้นตะเคียนยักษ์นะครับท่านผู้ชมเพราะว่า ทางวัดเพิ่นบ่ทันได้จัดสถานที่ไว้นะครับช่องอำพลก็สิขอ จุดเลขธูปปักไว้หม่องนี้แหละครับท่านผู้ชมนะครับบอกกล่าวกับ แม่ตะเคียนอายุห้าร้อยปีนะครับท่านผู้ชมนะครับสิขอทั้งเซียมซี่นะครับท่านผู้ชม นะครับ ขอจุดเลขธูปตรงจุดนี้ละกันนะครับท่านผู้ชมนะครับช่องอำพลก็สิปักไว้ตรงนี้นะครับ ขออนุญาตเด้อแม่ตะเคียนเด้อ นะครับ นะครับท่านผู้ชม มาบอกกล่าวนะครับ อธิษฐานขอโชคกับแม่ตะเคียนห้าร้อยปีไปนำกันนะครับท่านผู้ชม นะครับได้ยินข่าวว่าเพิ่นถูกมาแล้วสิบงวดนะครับท่านผู้ชม นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ กราบสาธุเด้อแม่ตะเคียน ที่ปกปักรักษาต้นตะเคียนยักษ์อายุห้าร้อยปี มื้อนี้ช่องอำพล channel ได้มีโอกาสเดินทางมากราบไหว้ ถึงที่ถึงหม่องอยู่วัด บ้านเมืองคงตำบลคูขาด อำเภอคงจังหวัดนครราชสีมาเป็นบุญของลูกของหลานที่ได้ มากราบไหว้ถึงที่ มื้อนี้ลูกหลานอยากมาเป็นตัวแทนของ เอฟ ซี มาขอโชคขอลาภ จากแม่ตะเคียน ผู้มีบุญบารมีสูง ในงวดของวันที่ สิบหก มิถุนายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขอให้เซียมซี่หรือเลขธูปที่ลูกหลานหยิบออกมาจุดครั้งนี้ ขอให้เข่าสามตัวท้ายของรางวัลที่หนึ่ง มาตรงๆเต็มๆ แบบบ่ต้องกลับเด้อสาธุ นะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวนะครับ ผมจะขอปัก นะครับธูปตรงนี้แล้วกันนะครับท่านผู้ชม นะครับ นะครับท่านผู้ชมผมกับเสียงท้ายนะครับหยิบเลขธูปนะครับ เพื่อมาจุด ขอโชคลาภนะครับกับแม่ตะเคียนยักษ์ อายุห้าร้อยปีนะครับ สาธุเด้อแม่ตะเคียน ผู้มีบุญบารมีสูงส่งลูกหลานขอหยิบเลขธูป เพื่อมาจุดขอโชคลาภงวดของวันที่สิบหกมิถุนายนปีสองพันห้าร้อยหกสิบหก ขอให้เข่าสามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งตรงๆเด้อสาธุ นะครับท่านผู้ชมได้ออกมาแล้วครับ นะครับ นะครับลมก็แห้งจักหน่อยนะครับท่านผู้ชมนะครับ ขอเวลาจักหน่อยนะครับ เพื่อจุดเลขธูปนะครับ โอเคนะครับท่านผู้ชม จุดติดเรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ชม สาธุเด้อแม่ตะเคียนเอ้ย งวดนี้ลูกหลานขอตรงๆเด้อสามตัวตรงๆ สาธุ นะครับท่านผู้ชม นะครับ ช่วงที่ล่อเลขทูบนะครับ ผมกับสิ ขออนุญาตนะครับเขย่าเซียมซีนะครับท่านผู้ชม นะครับ เพื่อขอโชคลาภนะครับ กับแม่ตะเคียนทองอายุห้าร้อยปีนะครับท่านผู้ชม อ่ะ มาเขย่าเซียมซีกัน นะครับท่านผู้ชม เซียมซีใหม่แรกนะครับ ได้หมายเลขห้าครับ หมายเลขห้านะครับท่านผู้ชม นะครับหมายที่สองนะครับท่านผู้ชม หมายเลขหนึ่งครับ ได้มาเป็นห้ากับหนึ่งนะครับท่านผู้ชม นะครับ เดี๋ยวมาลุ้นหมายที่สามกัน ออกมาง่ายง่ายครับท่านผู้ชม หมายเลขที่สามหมายเลขศูนย์ห้าหนึ่งศูนย์นะครับท่านผู้ชม ห้าหนึ่งศูนย์ นะครับ ขอให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านโชคดีนะครับ งวดของวันที่สิบหก มิถุนายนปีสองพันห้าร้อยหกสิบหก ห้าหนึ่งศูนย์นะครับ กับเลขเด็ดตะเคียนยักษ์ห้าร้อยปีนะครับ วัด บ้านอ่าวัดบ้านเมืองคงนะครับ ตำบลคูขาด อำเภอคงจังหวัดนครราชสีมานะครับท่านผู้ชม ห้าหนึ่งศูนย์นะครับ นะครับท่านผู้ชมช่วงที่ล่อเลขธูปนะครับ ผมก็ บอกท่านผู้ชมไว้แล้วว่าผมจะขอลูบแป้งจากจุดหนึ่งผมขอลูบตรงนี้แล้วกันนะครับบ่ฮู้ว่าแม่ตะเคียนมันจะให้โชคบ่ครับเดี๋ยวมาลูบเบิ่งบ่แน่นะครับ อาจจะได้โชคใหญ่จากแม่ตะเคียนยักษ์อายุห้าร้อยปีนะครับเราเฮาค่อยมาเบิ่งเลขธูปกัน นะครับท่านผู้ชมไปเดี๋ยวมาลูบแป้งกันนะครับท่านผู้ชมผมจะขอลูบแป้งตรงจุดนี้เลยนะครับท่านผู้ชมนะครับ ขอลูบจุดเดียวนะครับ เพื่อว่าจะ เจอเลขเด็ดหรือแม่ตะเคียนเพิ่นจะให้ เห็นเลขนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมขอลูบตรงนี้เลยนะครับ นะครับท่านผู้ชมเบิ่งเด้อนะครับท่านผู้ชม นะครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมเห็นตัวเลขป่ะครับท่านผู้ชม นะครับ เดี๋ยวผมจะซูมเบิ่งใกล้ๆนะครับท่านผู้ชม เห็นเลขตัวใดบ่ครับท่านผู้ชม เห็นเลขอยู่นะครับท่านผู้ชมแต่ว่าเลขอยู่ไกลกันนะครับท่านผู้ชมนะครับ เห็นเป็นศูนย์นะครับศูนย์ นะครับท่านผู้ชม เห็นเป็นเลขศูนย์ นะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นเลขศูนย์นะครับท่านผู้ชม นะครับ แต่ว่าข้างบนนี่ จะเป็นเลขห้านะครับท่านผู้ชม นะครับศูนย์ห้า นะครับ ตรงนี้จะเป็นเลขศูนย์นะครับ นะครับ ศูนย์กับเลขห้านะครับท่านผู้ชมนะครับห้ากับศูนย์นะครับอันนี้เลขห้า นะครับอันนี้เลขศูนย์ นะครับท่านผู้ชมนะครับ น่าจะเป็นห้าศูนย์อ้อนหมายเลขหก มีเลขหกขึ้นนะครับท่านผู้ชมนี่ นะครับนี่ ศูนย์หก ห้าศูนย์หก นะครับท่านผู้ชม ห้าศูนย์หก นะครับแม่ตะเคียนเพิ่นไหนเห็นเลขแล้วครับท่านผู้ชมชัดๆเลย นะครับห้าศูนย์หก นะครับขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโชคดีเดี๋ยวมาดูเลขธูปกันเลยนะครับท่านผู้ชม แม่ตะเคียนเพิ่นไหนแล้วครับห้าศูนย์หก นะครับท่านผู้ชมตอนนี้เลขธูป นะครับใหม่ไปสองตัวแล้วครับท่านผู้ชม นะครับได้ออกมาเป็นแปดกับสองนะครับท่านผู้ชมนะครับ แปดกับสองเมื่อนี้ช่องอำพล channel มีความหวังแบบสูงสุดนะครับเพราะว่ามาขอครั้งแรกนะครับกับแม่ตะเคียนยักษ์นะครับอายุห้าร้อยปี นะครับ อยู่วัดเมืองคงนะครับตำบลคูขาดอำเภอคงจังหวัดนครราชสีมา ได้ยินข่าวว่าถูกมาแล้วสิบงวด นะครับท่านผู้ชมนะครับกำลังเป็นที่ฮือฮานะครับโด่งดัง นะครับ แปดสองชัดเจน นะครับเดี๋ยวมาลุ้นตัวที่สามกันนะครับ ว่าจะได้ตัวใดนะครับท่านผู้ชม นะครับแปดสองชัดเจน นะครับ นะครับบ่ฮู้ว่าเลขธูปตัวที่สามจะได้ตัวไหนนะครับท่านผู้ชม นะครับ แปดสองนี่ชัดเจนมากนะครับวันนี้เลขสวยมากนะครับ เลขชัดเจนนะครับวันนี้เลขชัดเจนหรือว่าแม่ตะเคียนทองอายุห้าร้อยปีท่านจะให้โชคเราจริงๆนะครับ นะครับ เดี๋ยวมาดูเลขธูปตัวที่สามกันนะครับว่าจะได้ตัว ตัวไหนนะครับท่านผู้ชมนะครับตอนนี้ก็เริ่มใหม่นะครับโผล่ขึ้นมาแล้ว นะครับท่านผู้ชมตอนนี้เริ่มโผล่ขึ้นมาแล้วครับเลขธูป นะครับ นะครับอดใจรออีกสักนิดนึงนะครับท่านผู้ชม นะครับ นะครับแปดสองนี่ชัดเจนมากวันนี้เลข ตัวเลขนี้ชัดเจนมากนะครับ นะครับ แปดสองอะไรเดี๋ยวมาดูกันนะครับท่านผู้ชม นะครับอีกนิดเดียวครับท่านผู้ชมนะครับ ไม่หมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ชมนะครับ เลขธูปมาจุด ขอโชคลาภนะครับกับแม่ตะเคียนทองยักษ์นะครับอายุห้าร้อยปีนะครับ เลขธูปที่จุดเมื่อนี้นะครับแปดสองเก้านะครับท่านผู้ชม แปดสองเก้านะครับขอให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านโชคดีนะครับมีโชคลาภกับ แม่ตะเคียนทองแม่ตะเคียนทองยักษ์ห้าร้อยปีนะครับงวดของวันที่สิบหก มิถุนายนปีสองพันห้าร้อยหกสิบหก แปดสองเก้านะครับท่านผู้ชม นะครับท่านผู้ชมมื้อนี้ รู้สึกดีใจมากนะครับที่มีโอกาสได้มาขอโชคลาภไปท่านผู้ชม นะครับได้ไปลุ้นโชคเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับงวดของวันที่สิบหกมิถุนายนปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกเป็นโค้งสุดท้ายนะครับมื้อนี้ช่องพ้น channel นะครับมาขอเป็นครั้งแรกนะครับ นะครับอยู่วัดบ้านเมืองคงนะครับตำบลคูขาด นะครับ อำเภอคงจังหวัดนครราชสีมานะครับถ้าท่านผู้ชมเอ่อผู้ชมท่านใดนะครับ มีโอกาสผ่านมาสามารถแวะมากราบไหว้ได้นะครับเพอวัดเพิ่นนี่เพิ่นกำลังสร้างนะครับ ขนาดใหญ่สวยงามนะครับท่านผู้ชมนะครับมื้อนี้ก็หวังว่าแม่ตะเคียนทองอายุห้าร้อยปี เพิ่นจะมอบโชคลาภให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ที่รับชมคลิปนี้นะครับสำหรับมื้อนี้ก็ช่องพล channel ต้องขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับ ที่ให้การติดตามรับชมนะครับ เป็นกำลังใจให้อำพล channel หนุ่มอาร์มคนเดิมนะครับ พี่มาวิน channel ป้าต่อยคนมีเซนส์นะครับ พ่อทองแหล่คนเดิมและป้าทิพย์ channel นะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ ขอให้โชคดีเฮงๆรวยๆนะครับ สวัสดีครับ